สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ยายเริญกะสิพามาหาหน่อไม้จ้ะ ช่องเกษตรอินดี้วิถีบ้านนอกสิพายายเริญมาหาหน่อไม้ มื้อนี้ยายนำบ่ได้มา เพราะว่ายายนำเลี้ยงหลานเนาะ ไปยายเริญเฮาหาหน่อไม้เลย
จ้า
ไป ยายเริญใส่ผ้าเนาะหา
เออ เก็บอันนี้ได้
จ้ะ อันนี้หน่อไม้ยังยายเริญ
หน่อไม้อันนั้นหน่อไม้เว้าให้เว้าหน่อไม้ฮวกบ่
เออหน่อไม้แสงไพ่บ่หรือหน่อไม้
เออหน่อไม้สงไพ่อันนี้นะ
โอ้หน่อไม้แสงไพ่ จ้ะ หลายเลยเนาะก่อนนี่เนาะยายเริญ
หลาย
นี่จ้ะ โอ้ จวดเอาจวดเอาเลย หลายจ้ะ ก่อแรกเนาะยายเริญ
เออก็แรกอันนี้
ยามฝนเนาะมันจะหลายแห้งเนาะ
เออหลาย
นี่ที่กันนี้จ้ะ
แข็ง
อู้ยอดนี่งามเนาะยายเริญ ก่อนี่เป็นซิปนะ
งาม มันเป็นซีหลายมันออกหลาย
ยายเริญสิถนัดสายผ้าหลายกว่า มาแบกซอยยายเริญจ้ะ <laughs>
แล้วเอาก่อนนี้ก็ได้เอ็นในก่อนนี้เด้
เออก่อนนี้ก็เอาเลยยายเริญเอาเลย
อยากล้มกับมันนะ โอ้ยอด
มันอยู่ในลึกหน่อยยายเริญ
ฮะ ฮะ
หน่อไม้วะ เดี๋ยวยายเริญก็สิหาไปเรื่อยๆจ้ะ หน่อไม้เฮาก็หลายแล้ว โอ้มันอยู่กลางกอบ่
อุ้ยหมดเด็กไผ่
หมดหลายเนาะ
อุ้ยเสียดายเด้
ได้สี่ห้ายอดมันสั้นบ่เอาบ่อียอด หน่อไม้แสงไพรเนาะยายเริญ
เออหน่อไม้สองไผ่ได้
มื้อนี้หาหน่อไม้ฮวกกับหน่อไม้แสงไพรจ้ะ
เออหน่อไม้ฮวกกับหน่อไม้สองไผ่หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ก็หาเห็นก็เอา
มีอยู่ยอดนึง
เป๊ะ
โอ้ตอนนี้ก็หลายเนาะ
หลายเถอะเด้
โอ้หลายเลยยายเริญตอนนี้นะ
ถ่ายแล้วบอก
จ้า
กานะกา ว้ากว้าก ฮ่าฮ่า
ยายเริญเอ็ดเสียงกานะ ให้กามันย้าน
ไล่กา
ไล่กา
หมดบาน
โอ้ ปาดได้หลายเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โห ยอดมันก็บักใหญ่
5-6 ยอด
มันสิยื้อถึงบ่
บ่ถึงบ่ต้องเอา เอาตัวใดเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอา
ให้มันเป็นหน่อมันเนาะ
จ้า
มันอยากมากินไก่
เอามารวมไว้ นี่แล้วก็ค่อยเอามาซ่อมจ้ะ เอามาซ่อมใส่เป๋าก่อนจ้ะ
เดี๋ยวเด้อ เอานอนนี่ก่อน บอก
ได้เอายอดนึงบ่
มาใส่คือเห็นคอยมาคือหัวเห็น
นี่นะเดินเอาโอ้มันบ่มีจ้ะ
มันบ่มีเนาะ เอาไปแล้ว
เอาซ่อมยัดใส่เป๋าเนาะยายเลย
เออ
จะเอาไปไง
ซ่อมยังใส่เป๋า
ถุงพาย ยายนำเอิ้นถุงพาย
บ่ได้ก็
ยายนำเอิ้นถุงพายอันนี้นะ
เออถุงท้าย
มื้อนี้ยายนำบ่มายายนำเลี้ยงหลาน
เออ
ก็เลยมากับยายเริญแทน
ยากหลานอะไร เอาล่ะเนาะ
อันสูงๆนั่นเด้ว่าเอาบ่
ใส่
นั่น
เนาะ
ยอดหนึ่ง ยายเริญ
เอา
จ้ะ
ท้าย
เอากองไว้ หักเอาเลย หักเอา หักเอาแบบม้วนๆ เลยเนาะยายเริญ
เออ
คักๆ เลย ทางในก็มี
ทางในก็มีเด้อ
โอ้ ยายเริญก็ไปยาก สิไปเอาให้ดอก ยายเริญ โอ้ นี่หลาย
เออ
สามยอด
ปลากบก็มี เดี๋ยวไปเอาก่อนเด้อ
เอา ยายเริญอยากไปเอาเอง ให้ยายเริญไปเอาจ้ะ หลายยอด <laughs> หักเอาแบบม้วนๆ เลยจ้ะ บ่ต้องใช้เสียมเลย สูงแฮงเนาะยายเริญ
โอ้ สูงแฮงแท้
ผู้ ก่อน มดหลายเนาะ นี่จ้ะ ยายเริญก็หามากองๆ ไว้แบบนี้ เอาไปยาก
กองไว้ เอาไปบ่ไหว
หลายอยู่บ่ก่อน กำลังออกเลย นี่ยายเริญตัวต่ำๆ
เบิ่งตัวนี้
มีแต่ตัวสูงๆ เนาะ
มันบ่ได้หามันเด้
บ่ค่อยได้ลงมาหา จ้ะ นี่
ออกตัวอันนี้มันพร้อม
ได้สี่ยอดแล้ว กอนี้จ้ะ ยังเหลืออีก จ้ะ หน่อไม้ยายเริญก็ได้หลายขนาดเนาะ
ได้เด้ หลาย
กอนี้ได้หลายบ่ จักยอดยายเริญ โอ้ สองยอด
เออ
เอาไว้ก่อน ยายเริญหาไปอัดบ่นี่นะ
เออ หาไปอัดได้นี่นะ
อัดปีบเนาะ ก็เลยเอาแต่ตัวยาว
ๆ เอาตัวยาวๆ บ่ได้หาไปกิน หาอัดปีบไว้ โอ้ย ลูก เกือบ เกือบ มันเอา มันกลาง มันหลุด โอ๊ย
ปกติเลยยายเริญก็มาหาคนเดียวเนาะ
เออ ปกติก็มาหาคนเดียวมื้อนี้ล่ะ แต่หลานอยากมานำเฮ้ย
หมดแล้วบ่กอนี้ ได้จักยอดยายเริญ
เจ็ดแปดยอดพุ้นเด้อ
หลาย หลายเนาะ ก่อน
งาม เลยอยู่ ได้ จะอ่อนมันว่ะ หมดแล้ว
นี่จ้ะ หามาได้แป๊บเดียว กอใด
นี่ นี่
กอนี้หมดแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วบ่ เอาคู่ยอดแล้วบ่ เบิ่งก่อนเด้อ ไปบ่ได้เด้ ต้องเอาแล้วเนาะ นี่ยังยอดหนึ่ง
โอ้ ยอดหนึ่ง
สองพุ้น
บ่ โอ้ เอาบ่หมด อ๋อ สูงแฮง หมดแล้วบ่ ยังบ่ สามพุ้นบ่
เออ
โอ้
สามสี่พุ้น <laughs> เอาหาบ่คัก มันนี่เด้
เอาไปกองไว้ก่อนจ้ะ
เออ
ทำไมยายเริญได้หลายแล้ว กอนี้ก็หลายจ้ะ สามสี่ยอดเนาะยายเริญ
สามยอด สี่ยอด จักมาแต่ยามใด
ไม้แสงไพร หักกวกๆ เอาเลยเนาะ
ตัวนั้นเด้มีบ่น้อย บ่มีบ่
มีตัวน่ะ ฮะ หุ่นยายเริญก่อหน้าน่ะ
มีบ่
หลาย
หาไม้เด้อ หมด
ได้จักยอดก่อนนี่ สี่ยอด หมดแล้ว นี่จ้า เฮาก็หามาเรียบร้อยแล้วนะ หน่อไม้เฮาได้หลายเลย ยายเริญก็สิเอาไปต้มเนาะ ยายเริญนะ ใส่เบิ่ง ยายเริญยัดใส่ปิ๊บไว้บ่
เออ ยัดใส่ปิ๊บไว้แล้วสิค้างละเบ้อนี่
โอ้ จ้ะ จ้ะ สิเอาไปต้มเนาะนี่ เฮาก็ดังไฟไว้แล้ว
ให้เอาไปต้มอยู่บ่ ให้เอาไป
จ้า เลยบ่ ไปเลยจ้า ยายเริญยกไหวอยู่บ่ จ้า หลายเลยหน่อไม้เฮามื้อนี้จ้ะ จ้า มื้อนี้เฮาก็สิขอจบคลิปการหาหน่อไม้ฮวกกับหน่อไม้สังไพรเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเกษตรอินดี้วิถีบ้านนอกจ้า